สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับในความหล่อแบบอาจารย์ DaengGuitar ไม่รู้ตัวเองโคตรหล่อเลย <laughs> ล้อเล่น วันนี้มาพบกันในเรื่อง วาดภาพจากความคิดจิตแจ่มใส ผมมาด้วยกีตาร์โปร่งโจโจ้ตัวเล็กๆ นะฮะเล่นได้หลายเพลง น่าดูละก็ตามลีลากวนอารมณ์เพราะถ้าไม่มีกวนอารมณ์ไม่ใช่ตัวจริงและสิ่งสำคัญคือล้วงไปพูดกับว่าอาจารย์ ผมปลิวไม่ได้ปลิวหรอก อยากหวีผมแค่มาที่ผมก็กระชากใจป้าแป้งรำมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ว่าป้าแป้งรำป้าจำรูน โอ้ยป้าบัญญัติชื่อนี้นะป้าแป้งรำถ้าสมัยเมื่อ50 ปีก่อนเนี่ย ประมาณวิลาสินีเลยโคตรเลิศหรูสลือจุดนี้ ล้อเล่น วันนี้ผมมากับกีตาร์ตัวเด่นๆตัวหนึ่งก็คือกีตาร์อยากให้ท่านดูก็คือ ESP Screaming Skull นะครับ หรูหรามากกีตาร์ตัวนี้ นะครับผม กีต้าร์ ESP Screaming Skull แถมยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ESP ถูกจำลองด้วยความคิด จากความคิดมาอยู่บนกรอบรูปอันนี้ ของจิตรกรฝีมือเยี่ยมฝีมือดีซึ่งวาดภาพจากตัวจริง ลงมาสู่ ผืนผ้าใบอันนี้สวยสดงดงามมากนะครับผม ภาพอันนี้กับอันนี้ดูตรงนี้แล้ว เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆวันนี้อาจจะดูแปลกนิดนึงที่อาจารย์DaengGuitar ทำไมมาคุยเรื่องกีต้าร์ ESP Screaming Skull ตัวนี้ กับภาพวาดอันนี้ ก็พอดี มีจิตรกรท่านหนึ่งซึ่งมากไปด้วยฝีมือและประสบการณ์ ผมอยากจะเรียกท่านว่าระดับอาจารย์เลยนะครับ ระดับอาจารย์ที่ท่านได้บรรจงวาดภาพกีตาร์ภาพนี้ให้กับผมตัวจริงคือตัวนี้ ทั้งที่การวาดนะครับผมก็วาดจาก ภาพถ่ายนะครับไม่ได้วาดจากของจริง นะครับเพราะว่าของจริงนั้นราคามันค่อนข้างจะโอ้ตัวเอง ทำกระเป๋าเบานะหิ้วเงินไปเต็มกระเป๋าออกจากร้านมาเมื่อหิ้วตัวนี้มาก็ตัวลอยตัวเบาไปเลยเพราะว่าบดเนื้อบดตัวบดตูดก็เพราะไอ้กีตาร์ตัวนี้ ESP Screaming Skull นะครับ ยอดเยี่ยมมาก วันนี้ก็เป็นวันดีที่อยากจะแนะนำให้รู้จัก สุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งมากไปด้วยฝีมือและประสบการณ์จากการวาดภาพ นะครับมากไปด้วยฝีมือและประสบการณ์ท่านหนึ่งที่ท่านบรรจงวาดภาพกีตาร์อันนี้ให้กับผม นะระดับอาจารย์ทราบว่าตอนนี้ท่านก็ซุ่มๆสร้างผลงานที่บ้านส่วนตัวท่านมากมาย สถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ก็คือบ้านของท่านอาจารย์วันนี้ก็พอดีว่าผมถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านท่านอาจารย์ท่านนี้ เพราะว่าบังเอิญท่านอาจารย์ท่านมาเป็นลูกศิษย์กีตาร์ผมท่านมาเรียน4คอร์ด ลา ลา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  ลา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 เขาจะทำลายไป ไป ลา ลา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  ลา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  เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทางหมู่ เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทางหมู่ <laughs> ล้อเล่น พอดีอาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นศิลปินวาดภาพท่านมาเป็นลูกศิษย์ผมมาเรียนกีตาร์หัดจับคอร์ดกีตาร์โปร่ง C A minor F and G กับผม ผมก็เลยถามท่านว่าที่แรกไม่รู้ว่าท่านเป็นจิตรกรฝีมือเยี่ยม วาดภาพผลงานท่านมากมายที่บ้านท่านนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาโชว์ในวันนี้ ก็เลยเอามาเล่นเพราะกีตาร์ ก็คือว่าผมอยากพอท่านมาเรียนกีตาร์กับผมผมเลยถามท่านว่า ลูกศิษย์อาจารย์แดงทุกคนนะส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งเป็นส่วนใหญ่เพราะผมสอนดนตรีเป็นภาษาอังกฤษได้ที่ดนตรีก็สอนเป็นภาษาอังกฤษได้พอดีพูดฝรั่งได้นิดหน่อยเช่น What is your name? My name is DaengGuitar <laughs> The boy and the girl The boy and the girl เจมบอนสกายฟอนชื่อเนี่ยตัวเองก็ไม่รู้เลยรู้นะดูเลย ผมเลยถามลูกศิษย์ผมว่าท่านเนี่ยมีอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง อังกฤษยุโรปผมไม่ต้องซักประวัติถามก่อนบันทึกว่าอาชีพอะไรทำอะไร ที่บ้านผมจึงมีแต่นักเรียนคนต่างชาติเยอะ ท่านก็เป็นสุภาพสตรีคนไทยคนหนึ่งน่ารักมากเป็นอาจารย์ฝีมือยอดเยี่ยม ผมต้องขอเรียกว่าท่านเป็นระดับอาจารย์ถึงแม้ท่านจะมาเป็นลูกศิษย์กีตาร์ แต่ในสายตาของผมเวลาท่านสอนลูกศิษย์วาดรูปท่านต้องเป็นระดับอาจารย์ นี่คือสุภาพสตรีที่มากไปด้วยฝีมือและประสบการณ์ทางการวาดรูปภาพทั้งภาพเสมือนจริงและภาพจากจินตนาการที่เขาเรียกว่า abstract หรือ abstract Abstract ก็ได้ abstract ก็ออกเสียงแบบฝรั่งออกเสียงแบบสำเนียงฝรั่งสำเนียงไทยก็ประมาณนั้นนะครับ ท่านวาดได้ทั้งภาพเสมือนจริงแล้วก็ภาพนามธรรมนามธรรมนะครับวันนี้จะแนะนำให้ท่านรู้จักกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มาเป็นลูกศิษย์กีตาร์ผมแล้วก็เป็นฝีมือระดับอาจารย์ ท่านนี้ครับผมกล้องไปดูแล้วครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
ประธานโทษต้องคุยกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรครับอาจารย์
อ๋อชื่อหนึ่งค่ะณัฐวีจารุศรีสิทธิ์ค่ะ
ครับชื่อหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอาละเข้าสู่เรื่องราวคุยกันเลยนะครับสบายๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอบใจที่ช่วยวาดภาพนี้ให้อาจารย์เพราะนี่คือผลงานของท่านช่วยอธิบายสิว่าภาพอันเนี้ย เราวาดจากภาพนี้ใช่ไหมตอนที่อาจารย์ให้ไปวาดเนี่ยเราก็วาดจากภาพถ่ายประมาณนั้น
ค่ะ
เขาเรียกว่าภาพประเภทอะไร
ภาพเสมือนจริงหรือภาพคล้ายจริงค่ะคือ
คล้ายจริง
ไม่ได้เหมือนถึง100%เป๊ะนะคะแต่ว่าเป็นเค้าโครงคล้ายของจริง
ทีนี้อาจารย์ถามเป็นความรู้ไอ้คำว่าเหมือนจริงเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมในวงการวาดรูปเขาจะใช้คำว่าเสมือนจริง
มากที่สุดค่ะ เหมือนจริงเสมือนจริงหรือเหมือนจริงนั่นคือ super realistic
เหรอฮะ
กับ realistic super realistic นี่คือดูไม่ออกมันเหมือนภาพถ่ายเลย
อ๋อ
แต่นี่ก็ไม่ใช่ภาพถ่ายใกล้เคียงใกล้เคียงความจริงคือหนึ่งหนึ่งเก็บเป็นบางจุดที่น่าสนใจแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่ากีตาร์ตัวนี้ของผม ESP Screaming Skull นะฮะมันถูกจำลองมาลงแผ่นผ้าใบอันนี้ ผมเห็นทีแรกผมต้องตกใจผมยังคิดว่าโอ้โหนี่มันเหมือนมากเลย ปรากฏว่าผมถามอาจารย์หนึ่งท่านบอกว่ามีการ เอาต้นแบบจะต้องไปผ่านกระบวนการไปถ่ายเอกสารมาอะไรมาแล้วก็มาอะไรขึ้นกระบวนการตามวิธีการของคนวาดรูปนะฮะ
ค่ะ
แล้วออกมาจะเห็นว่าลำตัวกีตาร์เนี่ยมันโอเคส่วนคอกีตาร์นี่อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าภาพถ่ายที่ส่งไปนั้น มันไม่ค่อยชัดเนื่องจากเป็นแสงเงาตอนถ่าย
ค่ะ เป็นรูปเล็กๆอะค่ะเราต้องมาเป็นขยายภาพแล้วมาเขียนค่ะ
รูปเล็กๆนะฮะ เพราะว่าผมจำได้ผมส่งภาพนี้ไปทางไลน์โทรศัพท์
ค่ะ
ถือว่าในขณะนี้ก็ในความเห็นผมเนี่ยท่านผู้ชมครับผมเป็นนักดนตรี อาชีพนะครับ ผมสอนดนตรีอาชีพ รับจ้างอัดเสียงรับจ้างสอนกีตาร์พูดได้ทั้งไทยและทั้งฝรั่งแต่ว่าไม่ได้เก่งกาจผมไม่ใช่เทพเทวาเทวดานางฟ้าผมเชื่อว่าอาจารย์หนึ่งนี่ก็ไม่ได้มีฝีมือระดับเทพเทวาเทวดานางฟ้าเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคงต้องหากินกับเทวดานางฟ้า จะต้องหานี่เป็นมนุษย์เป็นคนเดินดินกินข้าวแกงก็ต้องสอนลูกศิษย์ที่เป็นคนเดินดินกินข้าวแกงเช่นกันเอาละครับ ตอนนี้ได้ข้อมูลแล้วว่าภาพนี้ก็เป็นภาพเสมือนจริง
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็เลยถามว่าเมื่อภาพกีตาร์มันลอยมาตัวแต่ละไอ้สีสันที่เป็นองค์ประกอบมันสีน้ำเงินอะไรเนี่ยพออธิบายได้ไหมมันมีสัมพันธ์กับกีตาร์อย่างไรครับ
อ๋อกีตาร์นี่ก็เหมือน หนึ่งดูภายนอกแล้วเหมือนกีตาร์บินเหมือนเขามีชีวิตน่ะนะคะแล้วก็เลยเน้นความสวยงามตรงนี้ที่เขาสวยมากแล้วก็จำลองเหมือนกับท้องฟ้าความเป็นธรรมชาติแล้วก็สีแดงสีส้มเนี่ยเราดึงมาจากตัวกีตาร์
ครับ ครับ
ค่ะเป็นไฟค่ะเป็นเหมือนเป็นไฟเหมือนเขาวิ่งผ่านหรือเขาจะไปทางไหนเขาก็จะมีแสง
อ๋อ ฮะ อ๋อมันมีที่มาที่ไปอันนี้เป็นจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นมา
จำลองเปลวไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ค่ะ
จากความรู้สึกของเราคือ
ใช่ค่ะ
เริ่มแรกวาดตัวกีตาร์ก่อน
ค่ะ
ดังนั้นฉากหลังนี่เกิดคนอื่นเขาวาดอาจารย์เอาไปคนอื่นวาด ฉากหลังนี่ก็คิดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วหรือเราวาดอีกครั้งอาจจะเปลี่ยนได้
ค่ะ
ภาพทั้งหมดที่เห็นนี้เขาเรียกว่าภาพอายินขึ้นคุยกันนิดหนึ่งเขาเรียกว่าภาพเสมือนจริง
อ่า ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก่อนจะมาถ่ายตรงนี้ผมก็ได้เรียนถามอาจารย์หนึ่งเพื่อได้ความรู้ก่อนที่จะพูดคุยตรงนี้ว่าภาพวาดมันมีอะไรเพราะว่าเราหมุนไปรอบๆเห็นว่ามันมีภาพ หลากหลายนี่คือผลงานเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาจัดโชว์ในห้องรับแขก ที่บ้านของอาจารย์หนึ่งนะครับก็เลยให้ท่านดูเดี๋ยวจะต้อง มาชวนคุยและถามกันว่าภาพเหล่านี้มันมาจากไหนและเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ
นี่คือภาพเสมือนจริงต้นแบบอยู่ตรงนี้แต่ว่าจากภาพถ่าย
จริงค่ะ ค่ะ
ที่ผมก็จะถามอาจารย์ต่อไปเห็นอาจารย์เล่าให้ผมฟังว่าภาพเสมือนจริงเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องการวาดภาพของนักวาดภาพเนี่ยมันมีกระบวนการเติบโต
ค่ะ
วาดภาพเสมือนจริงอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ
ภาพนี้ผู้หญิงนี่ก็เป็นภาพเสมือนจริงอันหนึ่ง
ค่ะเป็นภาพค่ะ
ใช่ไหม
เป็นภาพ portrait ค่ะเป็น portrait แต่เป็นสไตล์ของเราเองเพราะสังเกตว่าผมก็จะมีหลายสีบนใบหน้าค่ะมีหลายสีก็เป็นภาพคล้ายจริงเหมือนกันคล้ายจริงเสมือนจริง
อ๋อ อ้าวเนี่ยไหนถ่ายที่
ใกล้เคียงกัน
ใบหน้าอาจารย์ตอนอธิบายภาพนี้มันยังไงนะเมื่อกี้นี้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพ portrait นะคะเป็นภาพคนที่เขาเรียกว่าภาพคล้ายจริงหรือภาพเสมือนจริงเช่นเดียวกันกับกีตาร์นะคะแต่นี่คือสไตล์ของเราก็คือจะสังเกตว่าเส้นผมนี่ก็จะมีหลากหลายสีใบหน้าก็จะมีหลายสีนะคะนี่คือก๊อปปี้ธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถัดมาอันนี้ก็ยังเป็นภาพประเภทเสมือนจริงหรืออย่างไร
ค่ะกึ่ง abstract เพราะว่าสีเริ่มเพี้ยนไปแล้วสีเริ่มตามใจเราแล้วค่ะ
อ๋อ ตามใจเรา
ใช่ค่ะ
สีสันที่เป็นสีเขียวสีเหลืองส้มที่อยู่ในภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าวาดอีกครั้งอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้
ใช่ค่ะเหมือน
นี่คือสีตามใจเรา
ค่ะ
ตามความคิดของเราวาดภาพจากความคิด
ค่ะอิสระใช่ค่ะ
แต่ว่าโครงสร้างของภาพยังเป็นเสมือนจริงอยู่
ใช่ค่ะ
ยังพอมองออกว่าเป็นภาพต้นแบบมาจากใคร
ใช่ค่ะ
กระบวนการพัฒนาการจากวาดภาพดังกล่าวมาภาพกีตาร์ภาพนี้แล้วมาภาพนี้จากนั้นมามันจะมาสู่ภาพที่เป็นนามธรรม
ค่ะ ค่ะการที่เราวาดภาพที่เป็นธรรมชาติในสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยบางครั้งเราเกิดความเบื่อหน่ายเพราะเราเหมือนอยู่ในกรอบมันถูกบล็อกนะคะก็เลยเริ่ม
พัฒนามา
สนใจพัฒนามาวาดเป็นงาน abstract อันนี้เป็นงาน finger paint คือใช้นิ้วมืออย่างเดียวนิ้วโป้งอย่างเดียวแล้วก็จินตนาการไปเอาเฉพาะสีสันแล้วก็เป็นภาพของความสุขที่ตั้งใจไว้จะอะไรก็ได้ที่มันสวยๆและมีความสุขก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็จำลองความสุขต่างๆทั้งหลายมาไว้ในภาพ
บรรยายไปผมเล่นไปด้วย
ค่ะ ถือว่าเป็นงาน abstract ชิ้นหนึ่งที่เราชอบเป็นชิ้นแรกที่ง่ายแล้วก็หลายๆท่านจะมองเข้าถึงได้ว่า อ๋อมันสวยคือไม่ต้องคิดอะไรมากเห็นแต่ว่าสีสวยนะคะ และหลังจากนั้นก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งชิ้นนี้เป็นงานพัฒนางานต่อเนื่องนะคะก็เริ่มคลี่คลายก็คือ มีการเน้นเป็นบางจุดและบางจุดนี่ก็ปล่อย นะคะก็คือเริ่มมีความอิสระ จำลองจากภาพนี้เริ่มมีขมึงเกลียวเริ่มจะสวยหรือจะไม่สวยนี่มันจะอยู่ในภาพเดียวกันนะคะ
ครับก็ตอนนี้อาจารย์ก็พอได้แนวคิดเมื่อกี้ขณะที่บรรยายไปผมก็ถือโอกาสเล่นเพลงสอดแทรกไปเล็กๆน้อยๆตามสไตล์นักกีตาร์นั่นเดี๋ยวอาจารย์ขอขยับมานี้ขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
ภาพนี้คือ abstract ที่เกิดขึ้น จากความนึกคิดจินตนาการนั่นเองปรุงแต่งนั่นเองนะครับเพราะว่าธรรมะปรุงแต่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมันจะเป็นวงกลมหรือบางทีดูให้นี่มันโดนัทน่ากินสีมันอร่อยกินสักอันดีไหมเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
หยิบกินซะเลยเนี่ยล้อเล่นนะครับ
ค่ะ
นี่คือภาพนี้เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วมาอย่างไงนะฮะ ส่วนถัดมาอันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากภาพแรกนี่ก็มาเป็นอันนี้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นผลงานชิ้นที่สอง
นี่คือ
finger paint เหมือนกันค่ะ
ภาพนำซ้ำกันแล้วทีนี้พอมาไอ้ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไหนลองให้ความ นั่งลงก็ได้
อันนี้เป็นนามธรรมโดยที่ มีความอิสระมากกว่าทั้งสองภาพนั้นเราก็จะ ต้องการนำสีสันมาบรรเลงภาพแต่ไม่ได้เจาะจงว่าจะภาพอะไรไม่มีแบบไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำอะไรก็ทำไปนี่คืองาน แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านว่าจะเห็นเป็นอะไรค่ะ ค่ะอิสระมากภาพนี้ค่ะ
ครับ อาจจะได้ยืนขึ้นนิดนะครับผมก็เล่นเพลงจบพอดี <laughs> มาตรงนี้แหละครับภาพอันเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพแบบนามธรรมเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าให้อาจารย์แดงดูเนี่ยกล้องดูความหล่อผมหันมาดูนี่ผมว่า ผมเห็นมันเนี่ย ถ้าผมไม่รู้ขอโทษนะครับอาจารย์นี่ล้อเล่นกับอาจารย์เนี่ยจับมือนะครับอาจารย์จับมือนะ <laughs> ล้อเล่นอาจารย์จับมืออาจารย์กันแหมยอดเยี่ยมชื่นชมผมเลยเป็นครับหล่อนะครับอาจารย์เยี่ยมมากนะครับคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าตอนมาดูภาพโชว์อาจารย์ไม่ยืนอธิบายรูปภาพผมคงบอกว่าเฮ้ยมันน่ากินมันเหมือนโดนัท คือจินตนาการเราไม่ได้เป็นคนวาดรูปเราคิดได้แค่นี้มันคงเหมือนโดนัทนะมันน่ากินแล้วนี่มันคงก็คล้ายๆของมันสายลุงมันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาอันนี้ปุ๊บอันล่างนี้ผมคิดเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมชอบกินผัดเผ็ดปลาไหล ผมเห็นมันเป็นปลาไหลแหละครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยอายุ67ปีแล้ว อาจารย์ DaengGuitar แก่มากแล้ว อายุ67ปีแล้ว ชอบกินไอ้ของโบราณโบราณประเภทเม็ดขนุนต้มเนี่ยนะผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ยแบบแก่มากเลยกินของโบราณ ผมเห็นเป็นปลาไหลแต่เมื่อกี้เขาอธิบายแล้วมันไม่ใช่ปลาไหลนะครับผมล้อเล่นครับอาจารย์มันเป็น แนวคิดจินตนาการอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มานี่เรียกว่าอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นนามธรรมอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะนอกจากอาจารย์จะสอนกีตาร์แล้วอาจารย์ยังได้ชี้ในเรื่องของ
ธรรมะ
ธรรมะและการทำงานอันนี้เป็นเรื่องความคิดปรุงแต่งค่ะ ก็เป็นการทำงานที่แบบว่า คิดในการจะลากเส้นพู่กันคือแต่ละครั้งเนี่ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวแต่ทุกอย่างนี่มันคิดมาแล้ว
อ๋อ
นะคะนี่มันเป็นงานอิสระแต่จริงๆแล้วมันมีความคิดว่าเส้นตรงนี้ไปตรงนี้จะสวยเส้นตรงนี้จะไปตรงนี้จะสวยแล้วเราก็ลากไปตามความคิด
อ๋อ
นะคะเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นจะเห็นว่ามันจะเหมือนสาหร่ายก็ได้จะเหมือนอะไรก็ได้จะเหมือนยังไงก็ได้อันนี้จะเป็นบ้านก็ได้เป็นรถก็ได้เป็นยังไงก็ได้นะคะแต่ถ้าแหวกทุกสิ่งทุกอย่างออกไปมันจะไม่มีอะไรเลยนี่จะเห็นเค้าโครงของข้างในอยู่อันนี้เกิดจากการฟังธรรม ที่ท่านอาจารย์ได้ชี้แนะได้เอามาช่วยในการทำงานค่ะ เป็นงานชิ้นที่รักชิ้นหนึ่ง <laughs> รักมากเพราะว่าอิสระมาก ทำให้เรารู้สึกแบบเข้าใจความคิดตัวเราเองด้วยว่าเราคิดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือที่เล่นไปก็ฟังไปด้วยก็เหมือนจะแยกประสาทสองหูก็ฟังกีตาร์ตัวเองเล่นเพราะมากผมเล่นเพราะที่สุดตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรเขาเนี่ยถนัดในการมั่วมากเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าเนื่องจากมีงานรับจ้างแต่งเพลงเขียนเพลงอะไรเพลงมันก็เหมือนวาดรูปเลยนะ
ค่ะ
ดังนั้นจินตนาการแบบนี้มันไม่จบสิ้น
ค่ะ
นะครับก็ขอบใจที่อาจารย์แกยัง ฟังธรรมะของอาจารย์DaengGuitar อยู่แกบอกว่าฟังแล้วเท่มากเลย
ค่ะ
แม่ครูพลิ้วไหว อย่างนี้ <laughs> ฟังแล้วพอฟังแบบนี้แล้วมันก็อดนึกไม่ได้มันก็จะเป็น ย้อนนิดหน่อยรายการเราจะได้ไม่น่าเบื่อนะฮะตัวเองไม่รู้ว่าเขาชอบทำรายการแบบนี้อันนี้ดูฟรีสนุกสนุกนะฮะดังนั้นภาพนี้ก็คือ เกิดจากฟังธรรมะไปด้วย
ใช่ค่ะทั้งภาพเลยค่ะ
แล้วก็คือฟังไปด้วยแล้วก็ตวัดพู่กันไปด้วย
ค่ะ
ได้เส้นออกมาแบบนี้
ค่ะ
ผมเองก็ยังคิดว่าเป็นปลาลูกปลาไหลเยอะๆมันมาพันกันอยู่เป็นนับแสนนับหมื่นตัวเลยครับเพราะว่ายังไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้รู้แต่เรื่องดนตรีการเขียนการทำเพลงพอเห็นภาพแต่รู้สึกว่าชอบพอได้มาเยี่ยมบ้านอาจารย์รู้สึกโอ้โหฝีมือระดับนี้ท่านผู้ชมครับ เขาอยู่ใกล้คนเก่ง ผมเนี่ยนะมันอดไม่ได้ผมเห็นคนเก่งที่ไหนผมจะต้องสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมชอบยกมือไหว้สวัสดีคนเก่งๆเพราะว่าผมชอบคนเก่งจริง นะแต่ผมไม่ได้เก่งหรอกผมเป็นคนตั้งใจทำงานจริงจังดังนั้นผมไปเจอคนเก่งในเรื่องอะไรผมชอบเข้าไปเรียบเคียงคุย ยกมือไหว้ถามท่านว่าประสบความสำเร็จยังไงกว่าจะฝึกทำอะไรมาเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายตัวเองเอ้ยบางคนบอกอยากเก่งเก่งสักกระเบือกะโหลกอะไรก็ไม่รู้อยากเก่งภาษาอังกฤษเก่งแบบไหนก็ไม่รู้อยากรวยรวยแบบไหน แล้วมาตรฐานการรวยตัวเองว่ามีกี่สิบล้านร้อยล้านพันล้าน ไม่ได้ดูตัวเองเลยฝากไว้เรื่องนึงนะครับนี่พูดนอกเรื่องอาจารย์ก็ฟังผมเป็นความรู้
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นนักพูดเรื่องคิดบวกให้คนคิดตามเรื่องการทำงานให้พัฒนาตัวเองนะฮะให้มีเกิดคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
เรื่องรวยผมก็พูดถึงว่าฟังไว้นิดหนึ่ง หากอยากคิดจะรวยคิดถึงสองเรื่องแรกก่อนคือเรื่องหนึ่งอย่ามีหนี้สินนะอาจารย์
ค่ะ
เรื่องที่สองเจ็บป่วยให้น้อยที่สุดแล้วมันจะเหลือเงินเก็บจากการไม่มีหนี้สินแล้วก็อาการที่เจ็บป่วยน้อย
ค่ะ
เรื่องที่สามคืออย่าฟุ้งเฟ้อนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขี้ตามช้างอ่ะหมดตูดกันมาเยอะแล้วนะเวลาพูดไปพูดไปเอาอีกแล้ว คุณแม่เห็นแล้วบอกอดหัวเราะไม่ได้มา เดี๋ยวผมก็ชากอารมณ์ รักผมเหอะ มีแต่ประโยชน์ กวนตรีนที่สุดเลยพวกนี้พวกป้าแป้งลำป้าบัญญัติป้าละม่อมลุงน้อยลุงชุนจะบอก ถึงอาจารย์แดงจะกวนตรีนแต่ก็ รักอาจารย์แดงมากเพราะชอบดูเวลาอาจารย์แดงดูแล้วมีความสุขได้หัวเราะได้คึกคักอะไรกูว่ากันไปนะครับดูผมก็ได้พูดให้ฟัง อันดับสามอย่าขี้ตามช้างตังไม่มีอย่าไปเป็นหนี้สินซื้อนู่นซื้อนี่มาแล้วมันจะวุ่นวายมีคนถามเขาบ่อยไอ้ตัวเองไปอยู่ใกล้เขา
ค่ะ
มีคนมักถามเขาว่าทำไมอาจารย์แดงเดี๋ยวขับ วอลโว่บ้าง BM บ้าง เบนซ์บ้าง ฟอร์จูเนอร์บ้างอ่ะก็มีตังค์อ่ะ <laughs> ตัวเองก็มีตังค์อ่ะคุณนายเขาเนี่ยมันแม่นหวยมันนั่งทางในมันถูกทุกงวดเลยเลขท้าย2ตัว บางงวดก็ถูกกินบางงวดก็กินเขาอันนี้ล้อเล่นนะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะครับ คุยข้าเวลาทีนี้
ค่ะ
อาจารย์ครับจากรูปนี้ถัดมามันก็มารูปนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รูปนี้เกิดจากการฟังธรรมะไปแล้วก็วาดไปด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ใช้เวลานานนะครับอาจารย์เนี่ย
ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ค่ะคือฟังธรรมอาจารย์นั่งฟังธรรมเฉยๆทั้งหมดไปรอบหนึ่งในเรื่องความคิดปรุงแต่งแล้วก็อาจารย์เอามาวาดภาพก็ยังไม่ทราบจะวาดเพราะไม่มีแบบในหัวเลย
ครับ
แต่หลังจาก เริ่มฟังแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจะออกยังไงก็ช่างมันภาพจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่มันมาจับตรงอ๋อความคิดปรุงแต่งมันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้อย่างนี้นี่เอง
ครับ
ก็เลยสานออกมาเป็นภาพนี้ขึ้นมาสานออกมาจากการฟังธรรมของอาจารย์นะคะแล้วพอเรามาตรงนี้แล้วเราอิสระแล้ว เนี่ยนามธรรมมันเป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันค่อนข้าง ชัดเจนขึ้นก็มา มาเป็นภาพนี้ภาพนี้ เป็นชื่อให้ชื่อภาพว่า Celebrate หรือความอิสระความ การเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลองความสุขความรื่นเริงนะคะภาพนี้ใช้สีเยอะมากๆแล้วก็ ใช้การตวัดพู่กันทีเดียวเหมือนกัน มันก็ใช้ความคิดปรุงแต่งเหมือนกัน
ครับ
ฮะทุกภาพได้จะดูเหมือนมั่วเหมือนอะไรแต่จริงๆแล้วไม่มั่วเลยเพราะมันเกิดจากความคิดที่ปรุงแต่งทั้งสิ้นในการที่เราจะใช้เส้นตวัดไปแต่ละเส้นเนี่ยเราคิดก่อนเลย
ผมเรียนถามอาจารย์นิดนึงมัน
ค่ะ
วาดเดียวทีเดียวไปเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
และทีนี้ไอ้พวกสีสันต่างๆเนี่ยเราจะเติมสีอะไรก็ได้ตามที่เราปรุงแต่งเราชอบก็ใช้ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะวาดนี่มันมีความรู้สึกว่าไอ้สีนี่มันแทนอะไรต่ออะไรแบบที่เราจินตนาการออกมาอย่างนั้นด้วยไหมฮะสีเหลืองสีส้มสีน้ำเงินเนี่ย
ใช่ค่ะมันเป็นสีที่พวกนี้พอสีสดๆหลายๆสีมาอยู่รวมๆกันแล้วเราทำให้นึกถึง ความสุขสังเกตว่าจะไม่มีสีดำจะมีสีดำน้อยมากนะคะก็จะเป็นตัวแทนสีของความรื่นเริงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับกล้องตอนนี้ก็จับดูผม กับอาจารย์นั่งตรงนี้ ตอนนี้เราก็ได้พูดคุยกันมาพอสมควรนะก็ผมก็ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับอาจารย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งผมขอเวลาท่านมาอยู่กับผมท่านก็เคารพผมท่านก็เรียกผมว่าอาจารย์แดงบางทีก็เรียกผมว่าอาจารย์พิชยเชษฐ์ชื่อเนี่ยลิเกมากๆตัวเองเขา
<laughs>
ชอบเล่นลิเกนะจ๊ะ นะแต่เวลาผมให้เกียรติท่านเวลาท่านอยู่กับลูกศิษย์ก็บอกว่านี่ลูกศิษย์เธอได้อาจารย์ดีนะเรียนวาดภาพกับอาจารย์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านถ่ายทอดได้ละเอียดนะสุขุมรอบคอบมากแล้วผมก็แอบดูท่านเวลาท่านวาดภาพ ดังนั้นจินตนาการของนักวาดภาพกับนักดนตรีเนี่ยมันไม่ต่างกันคือมีแนวคิดแต่ว่าคนละแขนงนั้นนี่วาดภาพ
ค่ะ ค่ะ
ผมเล่นดนตรีผมก็ฝากไว้ด้วยว่าคนเล่นดนตรีเนี่ย ดนตรีมันไร้ขอบเขตนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยอยากบอกท่านว่าวาดภาพก็ไร้ขอบเขตแต่เริ่มแรกทุกคนจะต้องเรียนกฎกติกา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะกฎกติกาก่อนเรียนหลักการก่อนว่าเขาทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับซึ่ง ใครอยากเจริญก้าวหน้าในสาขาวิชาชีพก็คงต้องไปเรียนพื้นฐานให้มันดีๆ
ใช่ค่ะ
เรียนแล้วก็ไม่ได้แปลว่ายึดติดกับตำราครับ
ค่ะ
หัดแหกตำราออกมาแหกข้อออกมาแล้วจะพบความเจริญก้าวหน้าซึ่งอันนี้ก็ตัวใครตัวมันครับพูดทุกท่านเอาไว้
ค่ะ
วันนี้ก็คุยแนะนำผลงานของอาจารย์รอบๆนี้ไปหมดเรียบร้อยแล้วทีนี้อาจารย์ครับ
ค่ะ
เกิดผู้ชม YouTube ก็เกิดชอบขึ้นมาภาพกีตาร์ภาพอะไรก็ตามแต่เสมือนจริง abstract อะไรไหมอาจารย์รอบๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะชอบขอโทษอาจารย์ล้อเล่น ก็อาจจะชอบภาพโดนัทก็ดีภาพสายรุ้งภาพปลาไหลภาพวงกลมผมเรียกปลาไหลอาจารย์ไม่ว่ากัน
ไม่ว่าค่ะ
ล้อเล่นครับล้อเล่นอาจารย์ เกิดก็สนใจอยากติดต่ออาจารย์เนี่ยจะติดต่ออย่างไรดีครับมองกล้องนิดหนึ่ง
ค่ะ ติดต่อผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ 088 196 5192 ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมีวิ่งให้ดูทีว่าหากใครสนใจอยากเชิญอาจารย์เอาภาพเหล่านี้ไปโชว์ก็ดีติดต่ออาจารย์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวหรือว่าอาจจะสนใจจะมาเรียนวาดภาพกับอาจารย์ก็ดีก็ติดต่อตามเบอร์ดังกล่าวหรือว่าอยากจะให้อาจารย์สร้างผลงานภาพอะไรที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเสมือนจริง หรือ abstract ก็ติดต่อผลงานของอาจารย์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอาจารย์ครับวันนี้ก็มันก็น่าจะสมควรแก่เวลาพอดีพอดีนะครับก่อนจบเนี่ยผมคิดว่าสไตล์อาจารย์DaengGuitarก็คงต้องขอเล่นเพลงเขาฟังอาจารย์ยืนใกล้ๆกับผมนะอาจารย์ร้องเพลงนี้ได้ไหมครับเรื่อยๆมาเรียนอาจารย์พอร้องได้ไหมครับเอาสั้นๆนะครับ
ได้ค่ะได้
อาจารย์ร้องตามผมครับ3 4
ลา ลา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 
เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง
มาเรียงเรียงนกบินเชียง
นกบิน ไปทั้งหมู่ จบ
ตัวเดียว
พอไม่ต้องตัวเดียวแล้วเอาจบไปด้วยนะครับคิดว่าคงไม่ว่ากันแล้วก็ไม่น่าเกลียดแล้วกันแล้วก็จบกันไปดื้อๆนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณาติดตามรับชมจนจบแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ